โค้งสุดท้าย Admission 19 วันดีเดย์ปีที่ 4 กลับมาอีกครั้ง กับการติวแบบเจาะลึก เผยทุกเคล็ดลับการเตรียมตัว พบกับติวแหกโค้ง สุดยอดเทคนิคการเดา เพิ่มโอกาสถูกอีก 30%เข้าใจง่าย ทำได้จริง โดยอาจารย์วิริยะลือชัยพานิชผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ eduzone.com มาพร้อมเทคนิคง่ายๆ 19 วันก่อนสอบ O-net A-net อ่านอะไร ท่องอะไร หาคำตอบได้ในงานนี้ พิเศษ เจาะลึก Gat Pat ก่อนประเดิมสนามสอบปีหน้า และแนะแนวข้อสอบ ทำข้อสอบอย่างไรไม่ให้พลาด โดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ที่จะมาไขข้อข้องใจ O-net A-net และ Gat Pat ให้กับน้องๆทุกคน สมัครด่วนวันนี้ที่ www.eduzone.com พร้อมรับโปรโมชั่นสุดฮอตทุกเดือนถึงมกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ และพบกัน 4-8 กุมภาพันธ์นี้ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วิทยาเขตพัฒนาการ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการโค้งสุดท้าย Admission 19 วันดีเดย์ร่วมกับเว็บไซต์ eduzone.com ค่ะ
Rappers better cool it now before I make a fool of ya. Papers.